สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้คุณยายจะพาปลูกนะคะ ต้นว่านมหานิยมนะคะ ว่านมหานิยม คุณยายสั่งมาเอ่อต้นหนึ่งนะ เมื่อปีที่แล้วนะ ต้นเล็กๆเลยนะ ตอนนี้มันขยายได้เยอะแล้ว อันนี้เป็นว่านมหานิยม แล้วก็เป็นไม้มงคลนะคะ ใบมันจะคล้ายๆเอ่อใบต้นวาสนานะ ใบมันจะยาวๆ แต่ลำต้นมันคล้ายๆพวกเอ่อพวกข่าเลยนะคะ ข่ากระชายนะ ข่ากระชายพวกไผ่อะไรต่างๆนะ เป็นว่านมงคลนะคะ เป็นว่านมงคลก็หาปลูกไว้นะคะ อันนี้คุณยายเอ่อจะปลูกนะคะ จะแยกปลูก หนึ่งปีนะคะ มันขยายได้เยอะมากเลยนะ กระถางหนึ่งมันก็เยอะแล้วนะ นี่นะ เดี๋ยวคุณยายจะปลูกนะคะ เดี๋ยวปลูกเสร็จแล้ว เดี๋ยวคุณยายจะเอ่อให้ชมอีกทีหนึ่งนะคะ วันนี้พาปลูกนะ พาปลูกว่านมหานิยมนะคะ มันขยายได้เร็วมากเลยนะคะ แต่ว่าไม้พวกนี้ไม่ชอบแดดนะคะ อากาศลำไรนะ ถ้าแดดก็ใบก็จะไหม้นะคะ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะคะ ดินที่คุณยายใช้ก็จะเป็นดินร่วนนะคะ คุณยายใช้เป็นดินก้ามปูนะคะ ดินก้ามปูแล้วก็จะมีเอ่ออันนี้เป็นกาบมะพร้าวสับนะคะ กาบมะพร้าวสับ เป็นละเอียดก็ดีนะคะ เป็นละเอียดก็ดี เพราะว่าไม้พวกนี้เขาจะเป็นเอ่อรากเขานะคะ รากเขาจะเล็กมากนะ รากจะเล็กมาก นะคะ นะคะ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะคะ โอเค ปลูกเสร็จแล้วจ้ะเพื่อนๆ อันนี้จากสองกระถางนะคะ จากสองกระถางอันนี้ได้วันนี้ได้ห้ากระถางเลยนะ คุณยายปลูกใส่ในกระถางเอ่อแปดนิ้วไว้นะคะ กระถางแปดนิ้วกำลังดีค่ะ ไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไปนะ นี่ค่ะ ก็สวยงามนะคะ ใบมันสวยงามมากเลยค่ะเนี่ย แต่ต้องให้อยู่ในที่รำไรนะคะ อย่าไปตากแดดมากนะคะตากแดดมากก็ไม่ดี แล้วก็ถ้าโดนน้ำตลอดเวลาก็ไม่ดีนะ ใบเขาก็จะเอ่อใบเขาจะเน่านะ นะคะ ต้องเลี้ยงพอดีพอดีเลยนะ เป็นว่านมหานิยมนะคะ เป็นว่านเป็นมงเป็นบ้าว่านมงคลนะคะ ว่านมงคล เดี๋ยวคุณยายจะพาไปดูเอ่อต้นหอมที่คุณยายเพาะไว้นะ นี่เลยค่ะ วันนั้นที่คุณยายเพาะไว้นะคะ ที่หัวมันงอกออกมาแล้วคุณยายเพาะไว้นะ สูงแล้วนะคะ สูงแล้ว อันนี้ก็สามารถเก็บใบมันนะไปเอ่อทำอาหารได้เลยนะคะ ทำอาหารได้เลยกำลังสวยเลยค่ะ ใบกำลังงามเลย ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ วันนี้เอ่อคุณยายพาปลูกนะคะ เจ้าต้นว่านมหานิยมนะคะ ว่านมหานิยมนะคะ